กราบสวัสดีนะครับวันนี้นะครับ ผมจะเอา ใบท่อมนะครับ ไป ทอดกับไข่นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะรสชาติยังไงครับ ต้องขอบคุณลุงมากเลยครับที่ปลดล็อกให้นะครับผม เราจะมาลองชิมดูนะผมยังไม่เคยกินเลยนะครับเราจะมาชิมดูว่าใบสดๆมันจะรู้สึกยังไง โอ้โห โห โคตรขมอีเหี้ยขมเป็นยา เราจะมาทอดไข่กันดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงไปดูเลยครับนี่ครับเอาใบมาชุบเลยนะครับ นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับเราจะมาชิมดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อืมไม่ขมแล้ว อร่อยเฉย เมนูนี้ได้อยู่นะครับ ใส่แค่รสดีกับซอสมะเขือเทศนี่อร่อยแล้ว ตอนแรกขม พอทำอันนี้ เอาไปทอดกับไข่ปุ๊บ กลมกล่อม อร่อยเลย เมนูกระท่อมทอดนะครับ ผ่านนะครับ อร่อยอยู่นะครับ ไปทำกินได้นะครับ ใครที่ อยากกินก็ทำกินได้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นต์มานะครับ ครับ